ขอกราบเรียนเชิญท่านประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยค่ะกราบเรียนเชิญค่ะ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
เรียนท่านผู้อำนวยการกลุ่มนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขตห้า คุณนงเยาว์ประสมเพชรที่เคารพ กระผม นายสุวิทย์สวัสดิ์มูลประธานศูนย์เครือข่ายโรงเรียนกุดกว้างโนนสะอาด มีความยินดี และรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ท่านได้ให้เกียรติ เป็นประธานเปิดโครงการพัฒนาการเรียนรู้ประถมวัย ร่วมกับพ่อแม่ผู้ปกครอง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ของศูนย์เครือข่ายในวันนี้ บัดนี้ ได้เวลาอันสมควรแล้ว ขอเรียนเชิญท่านประธาน ได้กล่าวเปิดงานและบรรยายพิเศษการพัฒนาการเรียนรู้ประถมวัย ร่วมกับผู้ปกครอง พ่อแม่ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ของศูนย์เครือข่ายโรงเรียนกุดกว้างโนนสะอาด ขอเรียนเชิญครับ
คณะครูปฐมวัย และก็ผู้ปกครองทุกท่านนะคะ ดิฉันรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสมาเป็นประธานเปิดการอบรมโครงการพัฒนาการเรียนรู้ปฐมวัยร่วมกับพ่อแม่ผู้ปกครองประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ของศูนย์เครือข่ายโรงเรียนกุดกว้างโนนสะอาดในครั้งนี้ ขอบคุณคณะผู้บริหารคณะคุณครูปฐมวัย ทุกท่าน ก็ขอให้ทุกท่านจงประสบผลสำเร็จ แล้วก็มีสุขภาพอนามัยแข็งแรงดี แล้วก็ร่ำรวยกันทุกคนนะคะ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ดิฉันขอเปิดโครงการการพัฒนาการเรียนรู้ปฐมวัยร่วมกับพ่อแม่ผู้ปกครองประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ณ วันนี้นะคะ
ชอบศูนย์เราด้วยนะคะทั้งเป็นคนเก่งทั้งสวย นะคะขอเชิญพบกับท่านสน.รุจาภาหรือว่าศึกษานิเทศของเรานะคะ
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องผู้ปกครองที่รักของหนูทุกคนนะคะนี่คือลูกๆนะคะหมายถึงหลานนะคะที่ ยินดีมากที่ได้ เข้ามา อ่าเขาเรียกว่าเกี่ยวข้องเนาะเป็นญาติพี่น้องกันก็แล้วกันนะคะถ้าจริงๆแล้วไม่ค่อยได้เข้าไปสู่หมู่บ้าน
เด็กน้อยด้อยประสบการณ์ออกจากบ้านสู่สถานศึกษา พ่อแม่เลี้ยงดูเจ้ามาขอหวังพึ่งพาในยามบั้นปลาย ดังดวงใจฝากไว้ให้คุณครู คอยเฝ้าดูลูกน้อยเจริญวัยคือรากฐานของสังคมไทยขอฝากลูกไว้ด้วยนะครับคุณครู การศึกษานำพาประเทศชาติเพื่อเด็กไทยฉลาดในการเรียนรู้เป็นภาระของแม่พิมพ์พ่อครูประสิทธิ์ประสาทความรู้ด้วยความภาคเพียร ที่ผ่านมามีปัญหาสับสน เพราะใจคนขาดความรักสามัคคี มารวมใจรวมความคิดที่ดี ความทองที่นี้ก็จะสดใส พัฒนาเยาวชนเป็น